ครับผม
สวัสดีครับผมดับแรกเกียรติชัยครับ
เจอกับมัจจุราชนี่ครั้งที่ครั้งที่สองไหม
ที่สองครับ
ครั้งที่สองวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
เป็นไงเกินมาได้เมื่อเช้า
เคยอยู่จุดเก้าครับ
ผ่านเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนตลอดรอบนี้
เขาอยู่เกียรติชัยครับ
ที่เดิมนะกี่วันนะเบ็ดเสร็จรอบนี้ซ้อมมา
เดือนหนึ่งครับ
เดือนนะนะเราไงเปิดเกม
ใช่ครับ
มัจจุราชก็เปิดเกมกัน ล่าสุดเราชนะเขาหรือแพ้เขา
ชนะ
ชนะมาวันนั้นร้อยเท่าไหร่ร้อยยี่สิบสี่ไหม
ร้อยยี่สิบสามครับ
อ๋อวันนี้ร้อยยี่สิบสี่นะคุมกี่โลรอบนี้
สองโล
น้ำหนักเราปล่อยๆชกสักร้อยได้ไหมเราถึงไหม
ห้าสิบแปด ชกประมาณยี่สิบครั้งครับ
จริงเหรอยี่สิบกว่าครั้งเหรอโอ้โหไม่น่าเชื่อนะนะเขาเป็นร้อยเลยนะ แต่ไม่เป็นไรเราอยู่ที่สภาพร่างกายวันนี้นะอ่ะเราลูกหลานจากจังหวัด
ผมตากครับ
ตากเอาบอกทางบ้านเชียร์นะวันนี้คู่สาม
สวัสดีครับ วันนี้ฝากเชียร์ผมด้วยครับ
เต็มที่นะ
เต็มที่ครับ
ขอให้โชคดีครับผม
ครับผมมัจจุราชประคองสว่างครับ
<laughs> เราเคยแพ้เข้ามาใช่ไหม
ครับผม
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสามครับ
วันนี้ร้อยยี่สิบสี่
ครับผม
ลดไปปอนด์กว่า ผ่านเรียบร้อย ซ้อมอยู่ที่
เพชรนาคา
เหมือนเดิมนะกี่วันนะซ้อมมา
ผมแพ้เมื่อกี้ก็อยู่ค่ายยาวนะไม่ได้ไปไหน
เราก็สไตล์คล้ายๆกันมั้ง
ครับ
วันนั้นเราแพ้ตรงไหนเราเราซ้อมมาน้อยหรือว่ายังไงวันนั้น
ไม่แตกครับแตกแต่เริ่มออกเยอะมันไปครับ
อ๋อ เราก็แตกทุกไฟนี่
แต่ไปเมื่อกี้แตกเยอะ
ไฟนี่ไม่แตกนะ
ไม่แตกครับ
ชกมวยมาสักเท่าไหร่ได้ตอนนี้
ห้าสิบหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบเก้าหกสิบ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดครับ
ล่าสุดเราแพ้คนนี้หรือว่าไง
ใช่ครับ
อ๋อเอาคนจากจังหวัด
น้องวงบัว
หนองบัวนะอ่ะฝากไปขับเชียร์ในวันนี้
ฝากพี่น้องชาวหนองบัวช่วยเชียร์เป็นกำลังใจผมนะครับวันนี้เต็มที่ครับจะเอาชัยชนะแจ้งเกิดให้ได้ครับ
อ่ะ อ่ะนี่คนนี้ก็เพิ่งไปฟ้าเงินเยนมาจากญี่ปุ่นนะครับนี่โอเค